เดินก่อนเดินก่อน walking walking โอ้ยกาแฟร้านนี้หอมอ่ะ ทำไมโตโยต้าล่ะ คนขายทั่วไปได้ไหมอ่ะ กาแฟร้านนี้หอมจัง เนี่ย Coffee Food Bakery Every mood with you with us กาแฟมะพร้าว เอสเปรสโซ่ชาไทยอีน่ากินน่ากินน่ากิน แต่ว่าเห็นนมแล้วอะกลัว นมเอาออกยากอะมันเข้าในร่างกายแล้วเราเอาออกยาก <laughs> แสงแดดมาแล้วครับพี่น้อง อู้พระอาทิตย์ส่องแล้ว เอสเปรสโซ่มัทฉะน่ากิน กล้วยย่างไม่มาขาย วันนี้วันอะไรวันนี้วันพุธ วันนี้วันพุธทำไมไม่มาขายนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต่อนะเพื่อนๆนะไปไปไป ไปไปไป ได้กล้วยย่างกล้วยย่าง กล้วยหักมุกย่าง เอากล้วยย่าง จ้า25แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาเหรียญไป มีเหรียญอยู่20 บาท20 1 2 3 4 5โอเค ได้แล้วกล้วยย่างวันนี้ <laughs> ทุกทีเห็นจอดตรงนู้น <laughs> เออดีแล้วเดี๋ยวตำรวจมาบ่นอีก
เดี๋ยวนี้จอดข้างบนแทนแล้วครับข้างล่างก็สวยแล้ว
<laughs> ไปแล้วไป
โดนเหมือนกันตรงไหนก็โดน
เอาโดนเหมือนกันเหรอ
ครับโดนเหมือนกัน
เดี๋ยวก็ต้องเข้าซอยแล้วสิเนาะ
ครับ โดนแล้วมาก็ต้องเข้าซอยเหมือนเดิม
เออดีแล้วแหละขอบคุณค่ะขายดีนะ ไปแล้วไปเดินต่อ ขวัญเงินอุ้ยขอบคุณขวัญเงิน ขวัญเงินน่ารักน่ารัก ใช่หักมุกอร่อยค่ะนี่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  ให้แม่ละไมกิน <laughs> แม่ละไมหอมมากเลย หอมฉุยเลยเนี่ย ไม่กล้าถ่ายพ่อค้านานเดี๋ยวพ่อค้าจะอายพ่อค้าขี้เขิน ไปต่อขวัญเงินเลิฟ5ขอบคุณมากลูก ขอบคุณขวัญเงินจ้านี่รถเมย์ รถเมย์ตื่นเต้นรถเมย์อะไรล่ะ ไปรามไงไปรามไปสวนสยาม สาย115เนี่ย เอ้เมื่อกี้ย่ากดไฮไลท์ยัง <laughs> ไม่รู้ กดไปก่อนได้ไหม อุ้ย76ไม่วิ่งตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปสวนลุมกันแล้วค่อยไฮไลท์ตรงนั้น นะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เส้น พระราม 4นู่นจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลนะยังไม่ถึงมหาลัยนะ โรงพยาบาลจุฬา เดี๋ยวพาข้ามถนนอีกแล้วย่า ตอนนี้ระหว่างรอไฟเขียวไฟแดงไฟแดงให้รถหยุด ไฟเขียวให้คนข้ามไป let's go let's go รถรถรถ รถเยอะมากรถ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  มาก ไฟเขียวอยู่นะ แต่ว่า นี่ลาน พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าจ้า เดินมาถึงนี่เลยพี่น้อง มาสวัสดี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าอ่ะ มาที่โล่งๆแล้วขออนุญาตถอดแมสหน่อย อุ้ยร้อนมากเลยค่ะพี่น้องขา นี่ค่ะ ตึกใหญ่ๆตรงนี้ นี่ อาคารสก ตึกสกของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยกับตึกพปร แล้วก็ตึกนี่ วชิรลงกรณ์อ่ะเขาเรียกอะไรนะรัชกาลที่10ตึกอะไร อะไรไม่รู้เรียกชื่อไม่ถูก <laughs> เดี๋ยวนี้ความจำไม่ค่อยดีแล้วนี่ค่ะ พระบรมมหา พระบรมราชานุสาว